พ่อบ้านสตูดิโอสวัสดีครับสำหรับวันนี้ก็มีของมาแกะกันอีกหนึ่งชิ้นนะครับ มาจากจีนเนาะ เหมือนเดิมครับเวลาสั่งของมาก็ ถ่ายคลิปนะไว้เป็นหลักฐานนะครับเวลาเวลามีปัญหาจะได้เคลมได้เนาะคืนได้นะครับ ถ้าไม่มีหลักฐานก็ คุยยากนะอ่า อ่าโอเคหมดแล้วนะครับ มีประมาณนี้เนาะ อ่าห่อมาเป็นแบบนี้นะครับ อ่ามาแล้วครับ ก็ อ่ะให้ดูเลย อ่ะโอเคครับก็มีประมาณนี้เนาะอ่า เห็นกันแล้วนะครับตัวนี้นะก็เป็นเอ่อ BMS นะครับเป็น BMS อ่า ของ DALY นะครับ DALY BMS นะครับ สี่ เอส สิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อย แอมป์นะ Discharge Current หนึ่งร้อย แอมป์นะครับชาร์จที่หนึ่งร้อย แอมป์อ่านะครับเป็นรุ่นใหม่นะเป็นรุ่นใหม่นะครับเห็นว่าเป็นรุ่นใหม่ของปีเอ่อสองพันยี่สิบสี่ นี้เลยนะออกมาหลายซีรีส์นะครับออกมาหลายซีรีส์ตัวนี้นะครับเป็นซีรีส์ธรรมดาอ่าซีรีส์ธรรมดาเป็น K Series นะครับเขามีตัวที่เป็นอ่า smart ด้วยนะ smart BMS สามารถเชื่อมต่อผ่านมือถือได้นะครับแต่ผมเอาแค่ตัวธรรมดามาลองเนาะ อ่า ตัวนี้ดีไซน์ใหม่นะครับดีไซน์ใหม่เล็กลงกว่าเดิมนะเล็กลงกว่ารุ่นเก่านะครับรุ่นเก่าเขาจะเป็นมีสายออกมาเลยนะ นะครับมีสายออกมาแล้วก็เป็น ตัวนั้นคือเขาตัวจะใหญ่กว่านี้นะครับไซส์จะใหญ่กว่านี้นะครับอันนี้ผมเอามาลองดูเนาะเห็นว่ามันปรับปรุงใหม่นะนะครับ แล้วก็ที่ชอบเลยคือจริงๆคือตัวนี้ครับคือคือขั้วต่อแบตอ่า ขั้วต่อแบตนะครับรูน่าจะเป็นรูขนาด เอ็ม หก นะนะครับน่าจะเป็นแบบหกมิลอ่าประมาณ เอ็ม หก อ่าอันนี้คือที่ผมชอบเนาะแล้วก็ อ่าตัวนี้นะเป็นช่อง เอ็น ที ซี เอ็น ที ซี ก็คือสายสายวัดอุณหภูมินะครับอ่ามีมาให้นะเห็นไหมเอ่ย อ่า สายวัดอุณหภูมินะครับ เป็นแบบนี้เนาะ แล้วก็อันนี้ก็ต่อสายแพรนะต่อสายแพรนะครับ อ่าก็มีประมาณนี้เนาะในส่วนของตัวเครื่องที่ตัดสินใจซื้อมาจริงๆคือตัวนี้นะครับตัวนี้เนาะอ่า แล้วก็สิ่งที่เขาให้มานะครับ <coughs> ก็มีประมาณนี้เลยเนาะ อ่ะ นะครับก็จะมีสายสำหรับต่อนะครับอ่าสายสำหรับต่อสองเส้น เป็นสายแบบอ่า B ลบอ่าต่อที่ขั้ว B ลบนะครับขั้วนี้ นะแบตเตอรี่นะขั้วแบตเตอรี่หนึ่งอ่า B ลบหนึ่งเส้นนะครับสายสายสายเป็นสายเส้นสีน้ำเงิน แล้วก็ P ลบก็คือสายที่ต่อไปใช้งานนะนะครับก็คือเส้นสีดำอีกหนึ่งเส้นเนาะเป็นสาย เอ ดับเบิลยู จี นะครับสาย เอ ดับเบิลยู จี เอ่อถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกจะเป็นเบอร์เจ็ดนะครับ เจ็ด เอ ดับเบิลยู จี นะนะครับไซส์นี้เนาะ อ่าผมเห็นอยู่แวบๆนะเหมือนจะเป็นเบอร์เจ็ดนะครับ อ่าซึ่งข้อดีของมันนะคือถ้าเกิดเราอยากใช้ใหญ่กว่านี้นะครับ อ่าก็ เราสามารถต่อทำสายเองได้นะครับนี่แต่อันนี้ที่ผมชอบคือผมชอบแบบนี้เลยนะ นะครับ อ่าประมาณนี้ อ่ามันยืดหยุ่นนะครับยืดหยุ่นเราสามารถโมสายให้ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมได้นะครับเพื่อรองรับอย่างโหลดเยอะๆนะครับอ่าโหลดแบบต่อเนื่องเยอะๆนะบางทีสายแบบนี้มันอาจจะอุ่นนะครับอ่าแต่จริงๆเขาก็คำนวณมาให้เราแล้วแหละอ่าที่ผมซื้อมาก็เพราะแบบนี้นะ นะครับขั้วตัวนี้เลย <laughs> จุดประสงค์หลักคือขั้วตัวนี้เลยนะครับราคาแพงกว่าตัว ที่ผมใช้อยู่นะที่เป็นอของ M-Power นะครับราคาแพงกว่ากันเกือบเท่าตัวเนาะ อ่าแล้วก็ตัวนี้เป็น BMS เปล่าๆนะครับไม่มี Active Balance มาให้ในตัวเหมือน M-Power แต่ที่ผมซื้อมาอย่างที่บอกผมอยากซื้อมาลองแล้วก็ ชอบที่เป็นขั้วแบบนี้นะครับเนี่ย อ่าแล้วก็ขนาดปรับปรุงใหม่ก็เล็กลงกว่าเดิมนะเล็กลงกว่าเดิมนะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นสายแพรเนาะ อ่าสายแพรเดี๋ยวผมต้องเปิดดูนะว่าเขาเรียงสายแบบเดิมหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ลบเหมือนเดิมนะสีดำอย่างนี้นะ สีดำ ฝั่งลบนะครับเหมือนเดิม อ่าแต่ว่าเดี๋ยวการเรียงสายเดี๋ยวต้องไปเปิดดูในเว็บของเขาอีกทีหนึ่งนะครับอ่าเดี๋ยวผมให้ดูอีกทีหนึ่งเนาะในส่วนของสเปครายละเอียดนะนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันสำหรับสเปครายละเอียดของตัวนี้แบบเต็มๆนะครับอ่าอันนี้ซึ่งในนี้ผมไม่ขอพูดถึงแล้วกันเดี๋ยวคลิปมันจะยาวมากอ่าแล้วก็มีน็อต มาให้นะครับสำหรับยึดนะ สองตัวนะครับ อ่าประมาณนี้นะ อ่าอันนี้ก็เป็นตัวอย่างแล้วกันอ่าปรับองศาปรับอะไรได้นะเราก็ขันให้แน่นนะครับ นี่ อ่ามันปรับองศาจัดตำแหน่งท่าทางมันคือมันยืดหยุ่นกว่านะครับในแง่ของการใช้งานเนาะอ่าแต่เรื่องกระแสพีคอันนี้ผมหาข้อมูลไม่เจอเหมือนกันนะเข้าไปดูในเว็บก็ไม่ได้บอกนะว่าพีคเท่าไหร่นะครับ อ่าข้อมูลก็ตามนี้เลยนะ อ่า วันนี้ก็มาแกะให้ดูกันสั้นๆก่อนละกัน เดี๋ยวผมจะประกอบกันอีกทีหนึ่งก็คือจะเอามาทดแทนนะครับ เอามาทดแทนตัว M-Power ที่ตอนนี้ผมย้ายไปใช้กับแบตลิเธียมฟอสเฟต สองร้อยแปดสิบ แอมป์ สิบสอง โวลต์นะครับผมจะย้ายมาทดแทนตัวนั้น แล้วก็ผมจะเอาตัว M-Power นะครับ อาอาจจะเอา M-Power เนี่ยไปใส่กับชุด หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมป์ที่เป็นกระเป๋าเนาะก็จะเป็น ชุด power box นะครับที่มันเคยใช้อยู่เนาะนะครับก็จะไปใส่ตัวนั้นแทน เพราะว่าตัวนั้นอ่ะมันมี Active Balance มาให้ในตัวนะครับผมจะเอา Active Balance ตัว ห้า แอมป์ออก เพราะว่าลูกนั้นอ่ะมันมันไม่ค่อยได้ใช้งานบ่อยนะครับผมก็เลย จะใส่แค่ตัว BMS ของ M-Power อย่างเดียวตัวเดียวพอนะจะไม่ใส่ Active Balance แยก เพราะว่ามันมี Active Balance ในตัวอยู่แล้ว หนึ่งจุดห้า แอมป์ผมว่าน่าจะพอเพียงนะครับในการใช้งาน ผมก็เลยจะเอาตัวนี้นะครับมาเปลี่ยนนะทดแทนทดลองใช้งานกับ ตัว BMS ที่ผมใส่อยู่ตอนนี้ก็คือเป็นแบต สองร้อยแปดสิบ แอมป์นะครับสี่เซลล์นะ สิบสอง โวลต์นะครับก็จะเอามาทดแทน เบื้องต้นก็มีประมาณนี้นะครับ ก็ในส่วนของสเปคนะครับในส่วนของสเปคก็เดี๋ยวผมใส่ลิงก์ไว้ให้แล้วกันเนาะลองเข้าไปดูได้นะครับสำหรับดีไซน์นะผมพูดถึงเรื่อง ดีไซน์ก่อนนะครับเขาออกแบบใหม่เนาะนะครับอ่ะลองดูนะเขาบอกว่าเนี่ยการออกแบบใหม่ภายในนะครับเป็นชั้นๆ layer แบบนี้เลยอ่าเป็นชั้นๆแบบ layer แบบนี้เลยเดี๋ยวผมขึ้นภาพไปดูนะครับเนี่ยเป็นชั้น layer แบบนี้เลยนะครับก็แล้วก็การออกแบบของเขาก็คือว่าเขาบอกว่าช่วยลดอุณหภูมิอ่าช่วยลดอุณหภูมิภายในนะครับแล้วก็ กินพลังกินพลังงานน้อยลง นะครับกินพลังงานก็คือ วงพลังงานที่มาเลี้ยงวงจรของเขาอ่ะเขาบอกว่ากินน้อยลงนะครับประมาณนี้เนาะจุดเด่นหลักๆแล้วก็เนี่ยก็คือดีไซน์นะครับ ส่วนตัวแพ็กเกจจริงๆมันจะต้องอยู่ในกล่องเนาะตามแบบในภาพนะครับอุปกรณ์ให้มาครบยกเว้นคู่มือแล้วก็กล่องนะครับเพราะว่าร้านที่ผมซื้อมานะครับไม่ใช่ร้านที่เป็น Official ของ DALY BMS โดยตรงนะอันนี้ก็น่าจะเป็นพวกร้านที่เขารับไปขายอีกทีหนึ่งเนาะ ก็เลยไม่มีกล่องมานะครับมีใส่มาแบบนี้ตามที่เห็นเลยนะใส่ถุงมาธรรมดาห่อแบบนี้เลยจะไม่มีกล่องแพ็กเกจแบบในรูปที่ผมขึ้นให้ดูนะครับ แต่ราคาถูกกว่านะครับปกติแล้วเนี่ยผมเห็นอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาทนะครับรุ่นนี้นะ เก้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาทแต่ร้านที่ผมได้มานะครับเขาเห็นมันมีโปรลดอยู่เนาะอยู่ที่เจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปดบาทนะครับผมได้มาเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปดบาทแล้วก็ แอบอีกนิดนึงนะ <laughs> พอดี มันมีลดเหรียญนะครับผมก็เอาไป กดใส่ในหน้าเหรียญนะครับลดเหรียญไปได้อีก ร้อยกว่าบาทเท่านั้นนะครับผมก็เลยได้มาประมาณ หกร้อยปลายๆนะเกือบเจ็ดร้อยตีซะเจ็ดร้อยนะครับผมได้มาเพราะว่าเอาเหรียญลดไงนะครับลดไปอีกเกือบร้อยบาทเนาะก็ราคาก็แพงกว่า ตัว ที่ผมใช้อยู่นะที่เป็นอ่า M-Power นะตัวนั้นนะครับ ข้อดีคือมันไม่ต้องบักกีไงนะครับเรามันสามารถเปลี่ยนสายได้ง่ายๆนะนะครับอ่าเดี๋ยวเวลาผมเปลี่ยนแล้วนะครับ ผมก็จะทดสอบโหลดได้ง่ายขึ้นเนาะเพราะว่าสายแบตเตอรี่มันใหญ่ขึ้นแล้วนะครับ แล้วเราสามารถ modify นะเปลี่ยนสายให้มันใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับสำหรับใครที่จะเอาไปใช้โหลดกระแสสูงๆ แบบต่อเนื่องนานๆนะครับ ก็ เปลี่ยนสายได้ก็เปลี่ยนนะครับนะอ่า มันง่ายกว่าเนาะอ่าสำหรับวันนี้มารีวิวสั้นๆครับ แกะกล่องให้ดูนะนะครับ DALY BMS นะครับรุ่นใหม่นะปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ มีรุ่น smart ด้วยอ่าที่เป็น smart BMS เนาะแต่ผมก็ไม่ได้ลองนะ เอามาลองใช้แค่นี้พอนะครับสำหรับระบบ สี่ เอส อ่ะ โอเคครับอ่ะถ้าใครสนใจนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ที่ช่องรายละเอียดของคลิปแล้วครับ แล้วก็ในช่องของอ่าคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะ ใครสนใจก็ลองเข้าไปดูได้นะครับ อ่า ถ้าเกิดมีข้อมูลผิดพลาดประการใดนะครับ ให้ข้อมูลไม่ถูกต้องหรือพูดผิดพลาดประการใดไป ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับอ่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้พ่อบ้านสตูดิโอก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ